ทำที่นอนค่ะทุกคนค่ะ เพิ่นเฮ็ดที่นอนเด้อนี่พี่น้อง เฮ็ดที่นอนแบบลาวๆ เด้อพี่น้องเอ้ย วิธีการทำ
ลงทุบ ลงแน่แบ่
ลงทุบแน่แบ่
ลงทุบแน่แบ่
ลงทุบแบ่ก็อยากลงทุบ ลงทุบแบ่ก็ได้ แบ่ก็อยากเป็นดารายูทูบนะคะทุกคน
พอได้ไปกรุงเทพฯ นำเขาแน่
อยากลงทุบนะคะ นางอยากเป็นดารายูทูบนะคะทุกคน แบ่เพิ่น ยัดเสื่อบ้านเฮาเอิ้นนะ ยัดเสื่อ
มันก็ให้ 100,000 เงินเดือน
ยัดเสื่อ
100,000
ยัดเสื่อ
เฮาอยู่ได้แบบนี้ เพราะว่า 100,000 ก็เงินมันเช้านี่เด้ 50
หิวน้ำนะคะ นางหิวน้ำอันนี้นะคะทุกคน
ข้อยลืมแล้วค่ะ มันบ่มาโทรมาหา
น้องแพะ
ให้ 150,000 เลย
เออ 150,000 แล้วเงินข้อย
น้องแพะนะคะ
เงินข้อยให้มันมื้อเช้านี้เด้ มันว่าบ่มีเงินกีบ เจ้ามีบ่
อันนี้ยัดเสื่อเด้อพี่น้อง วิธีการทำเสื่อนะคะ
ได้กินน้ำ
ถ่ายแล้ว
หมู่ให้ก็เอา
วิธีการยัดเสื่อนะคะ นี่ทำที่นอน
พอได้ พอซื้อเขากินมาแล้ว
ลายนกยูงเนาะ ลายนกยูงนะคะทุกคน
เขาเบิ่งที่มวยอยู่ในเฮือน
ลายนกยูง
ที่สุดอีดี
ลายนกยูง นั่งทำแบบนี้แหละทุกคนกว่าจะได้นะคะ แต่ดีอย่างหนึ่งอันนี้คือทำมาจากนุ่นนะคะ นุ่นก็คือหมากงิ้วแหละบ้านเฮา ภาษาลาว แกะนะคะทุกคน นอนแล้วไม่ยุบนะ ไม่เหมือนใยสงเคราะห์นะคะ เนาะ อันนี้ไม่ยุบนะคะทุกคน เป็นงิ้ว เป็นงิ้วบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ยัดเสื่อเด้ออันนี้ ยัดเสื่อบ้านเฮานะคะ ประมาณนี้แหละทุกคน
เมื่อเบิ่งได้น้อย มันขันใดมันก็สิได้เมือ
บ่ได้เมือก็ย่ากลัว